สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีฮู้ครับผม เราต้องรอเพื่อนๆมานะครับผม เราไม่ได้มาไลฟ์คนเดียวนะฮะจำได้ไหมฮะ โอ้วันนี้มีไลฟ์เผื่อทุกคนลืม อันนี้ไม่ได้มาไลฟ์เล่นๆนะครับผม เอ่อคุณคุณจุงคุณอู๋คุณบูมนะครับผมถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากฝากฝาก request มาหน่อยนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยฟิลเตอร์น่ารักจังเลยครับ เฮ้ย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ผมผมไข้ลดแล้วครับ
จากสี่สิบเหลือเท่าไหร่แล้วฮะ
สี่สิบแล้วสามแปด
<laughs> ก็ยังดีก็ยังดีลดไป
ลงมาสองถือว่าลงถือว่ายังลง
ถือว่ายังล
อืม
ง
เฮ้ย
หรือว่าจะใช้คอนเซปต์ไม่มีอะไรเอาเราลงได้ใช่
เอาลงหน่อยเหอะขอร้อง
เฮ้ยแป๊บนึงนะขอเลือกฟิลเตอร์ก่อน
ทุกคนอยู่ไหนกันอะน้องจุงอยู่ไหนน้องจุงทำอะไรน้องจุงหาดียัง
ครับผม น้องจุงเป็นไงบ้างน้องน้องน้องเชน
น้องจุงรู้สึกว่าถ้าน้องจุงใส่เสื้อโรงพยาบาลน้องจุงจะรู้สึกตัวเองป่วยมาก
อ๋อจุงก็เลยใส่เสื้อ
ก็เลยเปลี่ยนเสื้อ
ก็เลยใส่เสื้อรู้สึกพอพอเหมือนแบบใส่เสื้อโรงพยาบาลใช่ป่ะมันจะมี feel แบบความ
หึ
เอ้า
เอ้าหายหายไปเลย
เอาเอาจริงๆว่า
ออกก็คือก็คือออกไปเลย
น้องจุงบอกว่าแบบ
ตอนนี้เน็ตก็คือไม่สบายแล้ว นอกจากจุงไม่สบายเน็ตก็ไม่สบาย จนออกเลย
เรามาอ่าเซฮายทุกคนก่อนดีไหมระหว่างรอจุง
ได้ครับผม มา
เซฮายทุกคนน้องดาวเซฮาย
สวีดัส สวัสดีนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้มีสองหมื่นคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไฮอินเตอร์แฟนด้วยนะครับสวัสดี ให้
Hello hello how are you?
ลูกอยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
พี่บูมอยู่ไหน
ลูกอยู่ไหน
เนี่ย
ที่อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยหลงทางตอนนี้
ไปดังผ้าห่ม
อ๋อแล้ว ผ้าห่มเหรออ๋ออ๋อขอบคุณขอบคุณ พอดีแบบ
อืม
เพิ่งไปซื้อมาใหม่อะเพราะแบบช่วงนี้ผ้าห่มแบบมัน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 เก่าแล้วไงมันเลยขาด
เหรอ
ก็เลยแบบไปซื้อใหม่มา
อ๋อ
เออให้
เป็นอย่างไร
ทายว่าพี่อยู่ไหน
อะไรนะ
ให้ทายว่าพี่อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวข้างหลังเหมือนมีกระทะเอ้ยพี่พี่จะทำกับข้าวเหรอ
ใช่ใช่
เออจะทำกับข้าวโชว์เหรอวันนี้
ครับ จะหิวหิวข้าวมากจะหิวข้าวมากจะทำกับข้าวเอ้า
เอ้าไอจุงหัวเราะ
เอ้าจุงหัวเราะเฉยเลยไหนไหนดูดิจะดึงเข้ามาได้ไหม
แล้วจุงไปเข้ามา เหรอ เรียกอาเชนแล้วมา
เด้งเด้ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว accept มาใหม่ เอามาแล้วมาแล้ว ตอนแรกตอนแรกโชว์กำแพงไม่รู้เลยว่าใคร
งงเลยครับผมโดนผมโดนเด้งออกไป
ทำไมได้ไง
โทรศัพท์ติดหวัดนะโทรศัพท์น่าจะแบบรับไม่ไหว
นี่นี่เดี๋ยวชมให้ดูวิว ตะแดนอุ้ย
อุ้ย วิวดีเวอร์
เฮ้ยคุณพร้อมมากคุณพร้อมเกินเปิดช่องยี่สิบห้ารอแล้วเหรอ
พร้อมเลยผม เปิด ผมเปิดยี่สิบห้ารอแล้ว
โห เดี๋ยวพี่เปิดรอบ้างแป๊บนึงนะ
จุงเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงอัปเดต
ผมผมเหงื่อแตกเยอะมากแบบเตียงเตียงเตียกเลยอะเอ้ยเตียงเปียกเอ๊ะถูกแล้ว
เตียงเตียงเปียก
เปียก
เปียงเตียก
เตียง
เตียงเปียก
เตียงเตียก
เตียงเปียกเลยอะก็เลย
เตียงเปียก
ก็เลยผมก็เลยไปอาบน้ำมาเว้ยเนี่ย
นี่
แต่ลุกไปอาบน้ำอะไรปกติสบาย
ใช่นี่เห็นไหม
โอ้
อืม
โอ้โหโอ้โห
ดึงดึงดึงออกดึงออกแล้ว ดึงออกแล้วก็แบบน้ำ
อ่ะ จุงคุยกับแฟนคลับหน่อยวันนี้เขาเป็นห่วงจุงมากเลยที่ไปรวมพลมา
จริงปะเนี่ย ทุกคนดู
จริงมั้ง
ทุกคนทุกคนดูสนุกดีนะทุกคนสนุกดี
จริง เป็นเนี่ย
เป็นห่วงเนี่ยเป็นห่วงกับ
จริงปะเนี่ย
เอาจริงว่า
คนเลย
แปลก
เอาจริงว่านี่ไม่
แปลก
อืม
เคยแบบนี่ไม่เคยไปรวมพลตรงนั้นเลยนะ
เฮ้ยเคยเปล่าเหมือนจะเคย
ไม่เคย ไม่เคย
เคย
ไม่เคย ไม่เคยเลย
อ้าว
นึกก่อน
วันนี้พี่ออฟ
นึกก่อนเลย
เข้ามาพี่ออฟ
เหมือนจะเคยอะอะไรสักอย่างแล้วแต่ดาวอะเคย
ไม่เคย เลย น่าจะเดานะ
เออเคย
ทำไมผมจำไม่ได้วะ
เคยเคยเคยจำได้
ตอนแรกจะเดานะ
เออ
น่าจะอ๋อ อ๋อ กับพี่มาร์กเนี่ยพี่มาร์กจีกับพี่เมฆไง ใช่ปะ
นึกอยู่
หรือว่า
จำไม่ไม่ชัวร์แต่ว่ารู้ว่าเคยไป
อ่า อ่า
เซฮายเรา
แล้วอู่เคยไปไหม
อะไรนะ
อู่เคยไป
หมายถึงไป
ไปไปไปไหนไปไหนวะ
ตึก
ทำไมมันกลับมาที่พี่อ่ะ
ง
ไปไหนเนี่ย
งง
ไป ไปหาได้เปล่า
นี่
อุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหมายถึงว่าไปหาจุงได้
เอ้ยหวานเกิน ละ
ได
ไหมแบบไปเยี่ยมไง
ได้
้
เออ
ได้ได้ได้
อ๋อ
มาหาผมได้ครับ
คือ คือตอนแรกก็จะไปหาแล้วแหละแต่ว่า
ขอบเราขอบเรา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาทักทายแฟนคลับหน่อยทุกคน
Hi Hi guys Hi guys
Get well soon จุง
จะบอกว่า คือ ตื่นเต้นมากเลยอะแบบมันเร็วมากเลย
เออออน
เนาะ
อี พี แรกแล้วเป็นไงบ้าง
มันเร็ว มันเร็วมากเลยอะ
รู้สึกแบบยังไม่ได้ทำใจอ่ะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเร็ว
อ๋
แบบไม่รู้ว่ามันรู้สึกเหมือนเรากำลัง
อ
ถ่ายอยู่ซึ่งเราก็กำลังถ่ายอยู่แหละแต่มันแบบ มันเหมือนเพิ่งเปิดกล้องไปเดือน เดือน
เดือนที่แล้วเอง
เดือนที่แล้ว
ที่แล้วเองใช่
แล้วแบบ
ใช่ ไม่แต่เราแต่มันก็หลายคิวแล้วนะมันก็หลายคิวแล้ว
ได้ดูแล้วอ่ะ
อืม
อ่ะมันก็หลายคิวแหละแต่มันแบบภายในเดือนหนึ่งไง แบบโคตรโหดเอาเอาเรื่องจัดอะ
แล้วออนออน ไปหายไปด้วยใช่ไหมช่วงนี้เรา
ใช่
ใช่
เป็นไง
ตอนนี้ก็คิวที่
ผมยิ้มอะไรอ่ะ
สิบสี่
พี่บูมดูมีความ
แปลกๆเราอะ
ฮะ ไม่อู๋แบบเออดีไงแบบเก่งชอบพี่แบบ
ดูมีความสุขนะ
เยี่ยม รันสกิปเวอร์เยี่ยม
อะไร skip อะไร อันนี้เรามาไลฟ์เล่น
อ๋อโอเค
เรามาไลฟ์เล่น
อะไรเล่น
คือคือคือตอนเนี้ยผมอยากผมอยากเปิดช่องยี่ห้ารอเหมือนเหมือนคุณเชนมากเลยเนี่ยแต่ว่าแบบ
แล้วทำไมคุณไม่เปิดครับน้องหนัก
ผมรู้สึกว่าแบบผมเปิดไปแล้วผมเจอแต่สไปเดอร์แมนไงแบบเลยแบบ
เฮ้ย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 
ผมก็เลยแบบไม่รู้ไงว่าแบบคือทีวีเนี่ย ผมแบบ
ทำไมทำไมคุณคุณน่ะ
คือผม อะไรนะ
ไปด้วยแมนคุณคุณ
แป๊บนึงนะ ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่ผมผมเพิ่งผมคือผมชื่นชอบแบบิกมาก แล้วแบบผมเพิ่งไปซื้อมา
อืม
เออ แล้วคือผมว่า
เนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ
ชอบสไปเดอร์แมน
ทีวีตรงเนี้ยมันเปิดยังไงเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ก็แบบงงงงว่าแบบเฮ้ย
เอ้
อยากเปิดเหมือนกันแต่แบบเปิดไม่เป็น
ยพี่บูมเอ้ยพี่บูมปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช
เมื่อกี้พี่บูมเหรอ่เอ้ยน่ารักว่ะ
รูป
ไอจูง
รูปน่ารักมาก
งตอนนี้จูงงงมากตอนนี้
เอ้ยพี่อู๋แล้วพี่อู๋ทำอะไรอยู่อะข้าวไข่เจียวอะ
อ๋อแต่ว่าจะทำกับข้าว
ไข่เจียวไข่เจียว
อย่างคนเดียวคนเดียวที่ถูก
เราเรา
เฮ้ย
ดังกลับบ้านเหรอ
เปิด เราเปิดอันนี้เลยว่า Live with อู๋
อยู่ไหนกันอะ
มันจะหาของกินในตู้เย็นกินอร่อยเลย
อยู่ไห
ให้ทายให้ทายให้ทายให้ลองทาย
นกันอะ
ให้ทายว่า
เฮ้ย ให้จุงให้จุงทายไม่ได้ให้อูทาย
เนี่ยตอนนี้อยู่หน้าตู้เย็นนะแบบว่าจูลองทายดูว่าสองคนอยู่ไหน
ดังอยู่ไหนอะ ดังอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
ดังอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่ห้องไง
อยู่ห้องไหน ห้องใคร
ห้องนอนห้องนอน ห้องนอนดัง เพิ่งซื้อสไปเดอร์แมนมา
ห้องนอนห้องนอนมึงไม่มีเบอร์บิกนะ
มี
ไม่มี
เนี่ยแล้วรู้ได้ไงจูรู้ได้ไงจูเคยไปห้องดังเหรอ
เพิ่งซื้อมาเลย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ยให้ดูอีกรอบเนี่ย
เออมีแต่ แต่ห้องห้องดังมีแต่กับแบบโอ้ย
โอ้โห ชัดเจน
ไม่ใช่ เนี่ยขอขอแผ่นซ้ายไปแทนแผ่นซ้ายแผ่นซ้าย แผ่นซ้าย เฮ้ยไม่ใช่ห้องมึงห้องมึงไม่มีตู้
เดี๋ยวก่อน ห้องห้องห้องกูไม่มีตู้เหรอ
ไม่ ไอมีนไม่มีไม่มีตู้สีขาวเว้ยห้องมึง
อ๋อไม่มีตู้สีขาว
เออ เออ
แล้วพี่บูมอยู่ไหนพี่บูมอยู่ไหน
พี่ภูมิอยู่ไหนเนี่ยแปลก
อะไรนะ
พี่บูมอยู่ไหน
ไหนพี่ภูมิพี่ภูมิลองแผ่นกล้องดู
พี่แบบ
พี่ภูมิลองแผ่นกล้อง
จริงๆแล้วพี่แบบเป็นวิวไงชมวิวอยู่พี่มาชมวิวไง
เฮ้ยวิว
แบบระหว่างรอซีรีส์
นี่วิวคุ้นๆน่ะ
รอ
เอาจริงป่ะ เหมือนวิวเดียวกันเลยดูดิ
ไหนไหน
พี่ลองหัน
ไม่ไม่ไม่คิดไปเอง
ดูพี่ดิ พี่ลองหันวิวพี่
คิดไปเองคิดไปเอง
เฮ้ยนี่ นี่พี่อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
วิวเดียวกันเลยพี่
เอ้าอูอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย อยู่ห้องไงห้องครัวด้วย
ไม่เห็นแล้วแล้วทำไมพี่อู๋ต้องอยู่แต่ห้องครัววะ
โอเค
เออ
คือแบบพี่อู๋พี่อู๋ทำอะรอรอไข่ต้มอยู่อะ
อะไรนะ มีคนแย่งห้องไปอ่ะ
ใช่
ใช่หรอ
อืม
ห้องไหนอะห้องห้องห้องนอนห้องนอนปะ
แย่งห้อง
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวออกไปดู คุยกับจุงก่อนคุยกับจุงก่อนตอนเนี้ย
ไม่สรุป
แล้วจุงไหน
อยู่ห้อง
เขาตอบกันหมดแล้วว่าอยู่ไหน
อยู่ห้อง อยู่อยู่ห้องพี่บูมเหรอ
อะไรนะ
ห้องพี่บูมเหรอเฮ้ย
จุงจุงลองคิดดูว่าใครที่ต้องมานั่งอยู่ห้องครัวแบบเนี้ยไอ้คนที่ต้องมานั่งอยู่ห้องครัวมันควรจะเป็นห้องใคร
อ๋อ
ลองลองคิดดูลองคิดดู
อยู่ห้องพี่อู๋เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ห้องพี่แจ็ค
อ๋อพี่แจ๊คเหรอ อ้าว
ไม่ใช่
เนี่ยเอาวะ
ห้องมึงไงเพื่อน จำได้ปะ
พีคสุดพีคสุดพีคสุด
จำได้ปะว่าวันนี้เราคุยอะไรกัน
ไม่ฉีกเหรอ
คือถ้าเกิดมึงไม่ป่วยก่อนใช่ปะคือเราอ่ะเราจะไปดูห้องมึงแล้ว
อ่า
แต่ว่ามึงป่วยมึงต้องย้ายสถานที่ไงแต่ว่าสัญญาไปแล้วว่าจะมาดูห้องมึง
อืม
เราก็เลยต้องมาห้องมึง
เราก็เลยต้องทำตามสัญญาไง
เอางี้ทุกคนเอ่อเอ่อมีแฟนคลับพิมพ์มาว่าโพสท่าถ่ายรูปให้หน่อย
เข้าลำสกิปเวอร์
แล้วสกิป ไอ้โอ้แล้วสกิป
ก็ เอาไงอ่ะที่เขาพิมพ์มา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคได้โพสโพสกันดีกว่า เอ้ยมันมันมีแบบอย่างนี้ด้วยนี่มันมีเป็นสี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนสี่เหลี่ยมของทุกคนมันเท่ากันป่าวะแบบ
เออไม่รู้อ่ะ
ดังอยู่ซ้ายใช่ไหม ป่ะ ดังอยู่ซ้ายบนป่ะ
สายบน
ใช่ตาอยู่ซ้ายบนพี่อยู่บนขวา
งั้นงั้นเราทำท่าอะไรที่แบบมัน connect กันได้ป่ะแบบอย่างเงี้ย
อูอยู่บนขวาพี่ก็อยู่บนขวาเหมือนกันนะ
จริงปะ
จริง
อ่าไม่ ไม่ใช่ละ
ไอ้จุงอ
อ้าวไม่ใช่ละ
ยู่ไหน จุงอยู่ไหน
ไหนไหนไหนลองลองลอง connect กันดิ
ไม่ได้ปะ
จุงอยู่ไหน
จุ้งเหรอจุ้งอยู่จุ้งของอยู่
เฮ้ ยเอ้ยเป็นหัวใจนะเป็นหัวใจนะ
ปานเฮ้ย
เป็นหัวใจนะ
จุงอยู่โรงพยาบาลฮะ
เอ้ย
เลย
เอ้ยจุงเอามือขึ้นมาดิ
เฮ้ย มันอะไรเนี่ยตอนนี้คือ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
งง
แล้วก็เอาโค้งตรงนี้หน่อยโค้งนิ้วโค้งนิ้วนี้นะ
เฮ้ยอู๋เฮ้ยไอ้อะเออเอองงตอนนี้พี่ว่ามันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะ
ไม่แสดงว่ามันไม่เหมือนกันนะดิ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โอเค
ใช่
ดังอยู่ไหนดังอยู่ไหนดังอยู่ไหน
สายบน
กู
เพราะต้อง
อยู่ขวาบน
ฮะ
จุงก็อยู่ขวาบนใช่พี่ก็อยู่ขวาบน
อ๋อเหรอ
เออ
แต่ผมอยู่ซ้ายบน
อยู่เหรออยู่ไหน
ดังซ้ายบน
อยู่ไหน
จุงขวาล่างครับเขาบอก
แล้วหัว
ดังซ้ายบน
อูอู
งั้นก็ต้องอย่างนี้
อูเปลี่ยนข้างอูต้องเปลี่ยนข้างเขาบอกอูต้องเปลี่ยนข้าง
อันนี้เหรอ
เออ
อืมแปลก
ไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นหัวใจด้วยนะที่ทำกันอะ
ๆไม่มีความเป็นหัวใจเลยอ่ะดังแล้วขึ้นมาอีกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวจุงเอาใหม่ดิลองลองใหม่ดิทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เฮ้ยเอาเอาไกลกล้องหน่อยเอาไกลกล้องหน่อย ไกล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 แบบห่างห่างหน่อยเออเออโอเคโอเคโอเคค้างไว้นะค้างไว้ค้างไว้ อืม screenshot เองเลยถ้าไม่มีคน screenshot
โพสท่าถ่ายรูปเอง
เฮ้ยคนอีกสิบห้า
อีกสิบห้านาทีเท่านั้นอะ
สิบห้านาที
ทำไมสิบห้านาทีทำไม มันยังไงไหนขอขอเป็นแบบบทเพลง
วันละ แล้ว อีกเพียงสิบห้านาที
เอา บูมอ่ะ
ซีรีส์ของเรา นั้นจะออนแล้ว รู้บ้างไหม งงไหม
เก็บเสียงไว้ก่อนจุงเอ้ย
เจ็บคอมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราเราลืมอะไรกันเปล่าเนี่ยคือซีรีส์จะ on แล้ว เรามีแฮชแท็กด้วยของ
ไอ
เฮ้ย
ฝาก
วันเนี้ย
อันนี้เกือบลืมเลย
นี่เป็นไงล่ะคน run script เองเลย มามันคือแฮชแท็กอะไรครับ
ฝากติดตามแฮชแท็กด้วยครับ
ไหนไหนเบ่าเชนไหนไหนพูดหน่อย
ทุกคนครับวันนี้ฝากติดตามแฮชแท็ก Hidden Agenda อี
เอ้า
พี หนึ่งครับผม
โอ้โห รีบบอกทำไมจะให้จุงพูด
เอา
อุ้ยโอ้โหโอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้นะไม่เป็นไร
test test หยอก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 
ให้เขา ให้เขาพูดเลยมึงวันนี้วันนี้กูไม่มีเสียงเลย
อ่ะ แฮชแท็ก Hidden Agenda อี พี หนึ่งเดี๋ยวเขียนเอาไว้
จงจงซีรีส์เรารับชมได้ที่ไหนจง
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมหรือว่า YouTube ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทั่วโลกพร้อมกันเลยครับ
ว้าว
ดังภาษาอังกฤษสิดัง
Hidden Agenda
พูดภาษา
เดี๋ยวให้น้องจงดูไหวจงไลฟ์ฝ่ายเปล่า
อังกฤษสิดัง ไหวอยู่แล้วครับ
อ่ะถามก่อนดีกว่าว่าไลฟ์ไหวหรือเปล่าหรือว่าจะแบบอยากไปนอนพัก
ไปพักก่อนน้อง
เฮ้ยชิลมาก
เอ้ยชิว
ผมเพิ่งดื่ม ผมเพิ่งดื่มรังผมเพิ่งดื่มรังนกไปเมื่อกี้
ดิวด้วย
ผมมีแรงเลย
มีแรงเลย
ดีเลย
งงยัง
ครับผม มางั้นเราเราฝากเป็นภาษา อื่นดีกว่า มาพี่บูมขอภาษาเกาหลีอ่ะ
อ่า
โอ้โห
มึงก็ส่ง มึงก็ส่งสายยากเลยครับดังส่งยากมาก
ส่ง ส่ง ใส่ยากเลยไม่รู้จะไปยังไงแล้วเอาดีๆเอาดีๆดีกว่าเอา ดีๆดีกว่า
Okay, okay. Okay, so for international fans, uh, Hidden Agenda will be on air in like fourteen minutes. That's eight thirty p m in Thailand. So if you haven't checked it out, please check it out. We it'll be on air on G M M twenty-five, and you can watch it on YouTube, G M M T V Official. eight thirty p m. See ya. And we have a hashtag as well. We have hashtag E P episode one, which is hashtag Hidden Agenda E P one. Please use the hashtag. See ya.
对对，那我想说那个我们的电视剧《Hidden Agenda》要出来了，今天要出来了，还有那个五分钟啊，十分钟吗？要出来了，所以我希望你们要学习每每个人每个人在这里，每个演员真的很努力，为了给你们看最好的、最可爱的电视剧，所以请多多关照，谢谢，
谢谢，谢谢。
谢谢。
เอ้ย
มึงเนาะ มาติดตามกันเด้อ
ไม่แต่ ไปใดๆจะ
พี่บูมต้องซักภาษาแล้วพี่บูมเอาจริง
ภาษาไทย
พี่บูมต้องภาษาไทยแล้ว ภาษาไทย
โอเค
ก็ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกมาสิบสามนาทีเท่านั้นนะครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่อง Hidden Agenda นะครับวาระซ่อนเร้นไว้ด้วยนะครับผมก็แฮชแท็กนะครับ Hidden Agenda อี พี หนึ่งนะครับผมมาช่วยปั่นกันนะครับผม
จริงๆเราสี่คนค่อนข้างที่จะครบนะ
อ่ะเอาอูอูอู
ก็พูด ไปแล้ว
ใช่เหรอ หั่นกระเทียมอยู่เปล่า
ไหนสรุปอยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วเออแล้วทำไมต้องไปอยู่ไปอยู่ห้องครัวทำไมงงอันนี้งงเลย
ดังอยู่
มีคนแย่งห้องนอนใช่ไหมถูกไหมห้องนอนใช่ปะ
เอ้ย แล้วเรารู้ได้ไงเรารู้ได้ไงว่ามีคนแย่งห้องนอน
เดาเดา
อ๋อนี่
อาจจะเป็นห้องอะไรอ่ะห้องห้องน้ำไม่ก็ต้องห้องนอน
เออสรุปอยู่ห้องใครกันอะ
ห้องฉัน เอง
อ๋อเหรออ้าวแล้วทำอ้าวแล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกัน
ก็เดี๋ยวเสียงมันชนกันไง
นี่
อ๋อไหนไหนลองเดินเดินลองเดินไปหากันดิลองเดินไปหากัน
ไม่
เดินไปหาก็วิ่ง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 เลย
ถ้า เดินไปก็วิ่งวิ่งวิ่ง
ก็เลยไปกับวิงวิงวิงเลยอ่ะ
แน่จริงก็เดินมาดิแน่จริงก็เดินมาดิ
อืม
เฮ้ยนี่ท้าเหรอ
เดินมาดิเดินมาดิ
ท้าเหรอ
เดินมาดิ
ท้าเหรอฮะ
เดินมาดิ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 เอาปิดไมค์ก่อนปิดไมค์
ท้าเหรอ ท้าเหรอหนุ่มท้าเหรอ
แล้วแกท้าเหรอหรือไง
บอกว่า แน่จริงก็มาหาผมที่โรงพยาบาลสิเยอะ
แล้วแกท้าเหรอ
มิวมิวมิว
เออ
นิ้วเสียงก่อนนิ้ว
ยัง
นิ้วเสียงก่อน
ขอโอเค
โอเคเอาผมใช้ของ
ฮัลโหลสวัสดีทุกคน เป็นไงล่ะมีทุกคนเลย
อืม
คิดถึงจุงนะ
ถึงนะชุบชุบ
มาหาไหมล่ะ
เอา โอเคเลยโอเคเลยโลมาดิ เฮ้ยทำไมเสียงมันดูก้องก้อง
ไม่พี่ต้องปิดเสียงเอาเปิดเปิดเดียวพอ
นี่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 พี่พี่ปิดอย่างงี้
โอเค
อ่ะแล้วเปิดเดียวพอ อิจ
อืม
ฉาดิน้องจุงคิดถึงน้องจุงจังเลย
เนี่ยถ้าเกิดน้องจุงถ้า
อิจฉาจังเลย
เอ้ยถ้าน้องจุ
เนี่ย
งไม่ไม่สบายอ่าถ้าสบายดีก็มานี่ได้แล้ว
เออดังๆไปคิดคำ
ใช่
เออนี่พูดอะไรเนี่ย
พูดมัน
เอาจริงๆแล้วจุงออกมาที่นี่ได้เลยตอนนี้
แล้วเราก็จะมีคำถามว่าเธอสบายดีไหม
เดี๋ยว
เออจริงเอาจุงเธอสบายดีไหม
เดี๋ยวผม ผมเอาเอาใส่น้ำเกลือไปด้วย
โอ้ยจุง
อุ้ย
อยู่อยู่นั่นแหละ
ได้แต่
หยดหยดน้ำเกลือ
ผมใส่น้ำเกลือ
<laughs> เฮ้ยได้เหรอวะ
เอ้ยไม่ไม่ในในคอนไงในคอนเล่นไปแล้วหยดน้ำเกลือ
อ๋อจริงเหรอ
เฮ้ยอยากระบายอ่ะ
ครับ ให้น้องจูไปนอนดีกว่าให้น้องจูไปนอนพักผ่อนดีกว่าไหม
อืม
เฮ้ยแต่ผมว่าแบบ เนี่ยคุณคุณอยู่กันสองคนมันก็น่ารักดีอะผมว่าผม
เฮ้ยจริง
ผมว่าผมไปดีกว่าว่ะ
ไปไหนดัง
กวนไม่กวน
อุ้ย
ตั้งงั้นไป
ๆอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
อ่ะ งง
อยู่คนเดียว
เลย
อ่ะมุมมันอยู่คนเดียว
เออชอบอยู่คนเดียว
ตอนนี้อยู่คนเดียวตอนนี้อยู่คนเดียวละ
เอาอยู่คนเดียวแล้วเหรอ
อืม
โอเคเนียน เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะเงียบเฉย
อีกเก้านาทีเท่านั้น
ทุกคนสบายดีกันไหมครับทักทายแฟนคลับสิเนี่ย
อ่านคอมเมนต์กันดีกว่าไหมอ่านคอมเมนต์กัน
มามาคอมเมนต์กันดีกว่า
ได้เลย โอ้ย
ถึงช่ว งเวลา
ได้แล้วเนี่ย
อุ้ยน่ารักเกิน่
นี
จิ้นเกิ
โอ้ยพี่เอา พี่ตาไปเก็บดี
น
เฮ้ยมันแล้วมันของพี่นะเนี่ย
น่า
ๆแล้วมันดื้อจังเลยอ่ะฮะบูม
เอ้ย ทะเลาะกันอีกโอ้
งงมาก
มันดื้อเกินไปเลย ฮะ
กลับห้องครัวไปเลย
อ๋ออันนี้ให้นอนนั่งครัวเลยเหรอใจร้ายอ่ะ หยุด
น่ารักกับสร้อยคอคู่ ก็ตอนพวกคุณอยู่ด้วยกันแล้วล่ะครับ
อันนี้คือคอมเมนต์เหรอครับหรืออะไร
เฮ้ยสวัสดีแอป จี เอ็มทีวีที่เข้ามาด้วยนะครับ
คอมเมนต์คอมเมนต์ นี่อ่าน
อุ้ย
อ่านคอมเมนต์อยู่
เฮ้ยจุง ไปไหนไปห้องครัวเลยโดนไล่แล้วไปไปไหนอ่ะ
อุ้ย
ไอ จี เอ็ม เอ็ม ที วี คอมเมนต์มาว่าเก่งมากเด็กๆแล้วก็ยกนิ้วนี
นี่
นี
มันแน่ แน่นอนนะครับ
อืม
พิธีกรพิธีกรอู๋รันสคริปต์ได้อยู่แล้ว
อะไรนะ
คลิปด้วยเหรอ อุ้ย
คนดื้อ เยอะ เยอะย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 ะ
ใกล้ แล้วนะครับ
ใกล้ แล้วนะครับผมไหนไหนดูหน่อยว่าใครมาดู
ไม่ได้เปิด เปิดเปิดไว้ดีกว่าเปิดไว้
ใกล้แล้วใกล้ความเป็นจริงแล้ว
เฮ้ย มามางั้นงั้นงั้นผมดูผ่านไลฟ์
เอาจริงว่า ดังดัง อี พี หนึ่งอ่ะมันจะมีอะไรออกมาบ้างนี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ เราเราดูผ่าน YouTube ได้ใช่ไหม
มีอะไรออกมาบ้างเหรอ
เออแบบไม่ดู
ผมไม่
นึกนึกไม่ออกเลยอะ
ไม่อยาก spoil เลยไม่อยาก spoil เลยเพราะว่าอีกเจ็ดนาทีจะ on แล้วถ้าเกิดพูดไปนี่ก็แบบ
เอาละงั้นเรามา
อาจจะเป็น spoil
พูดเรามาพูดถึง อี พี หนึ่งคร่าวๆกันดีกว่าว่า อี พี หนึ่งคร่าวๆเนี่ยมันจะรสชาตินี่เป็นยังไงรสชาติใน อี พีนี้เป็นยังไง
อ่ะร รสชาติ อี พี นี้เป็นยังไงอ่ะอ่ะที่แน่ๆเลยนะโอ้โหไม่อยากพูดเลยอะแต่แบบ
งั้นก็ไม่ต้องพูด
ต้องต้องเจอต้องเจอจุงดังอู่บูมว่ะแบบแน่
แน่ๆด้วย
ๆอืม
โอ้ยเสียงวิ่งมากวิ่งมาก
โอ้โห
มันคือของใครอะพี่วิง
นั่นน่ะดิ
เอ้ยจุง จุงดูป่วยมากๆจริงๆอะ
เฮ้ย
อันนี้ดูปวด
ดูปวดจริงอ่ะแบบว่าปวดจริงเลยอ่ะ
เฮ้ยอยากหาฟิลเตอร์บ้างอะ
เออเอาฟิลเตอร์ปั่นๆมาดีกว่ามาไหนๆเราก็ อุ้ย
เฮ้ยถ้าเราแบบดูซีรีส์ด้วยฟิลเตอร์มันจะตลกปะ แบบ
ดูซีรีส์ได้ฟิลเตอร์เหรอ
เออ แบบแบบลองใส่ฟิลเตอร์ให้แบบคนในโทรทัศน์
ได้นะ แต่พอดีแบบถ้าสองทุ่มครึ่งเราก็จะต้องปิดไลฟ์แล้วไง
โอ้โห
เพราะว่า ซีรีส์มาเราต้องไปดูซีรีส์กัน
มีฟิลเตอร์ที่แบบว่า
เราต้องเลิกซีรีส์กันเราจะอยู่ในนี้ไม่ได้นะครับทุกคน
เอ้า เอ้าคุณบูมคุณบูมทำไมคุณ เป็นโทมัส
เป็นรถไฟ
อะไรนะ
เป็นโท
ใช่เป็นรถไฟ
มัส
รถไฟบล็อก ในฟาร์มเอียเอียโย
อืม
เอ้ยคุณลุงกำนัน
ลงรักลูกสาวกำนัน
ไม่ถูก สมมติว่าแบบเออวาระสนี้มันขมๆใช่ไหม
อุ้ย ดูดิมีคนอุ้ยเตงไม่เอาไม่ได้อืม ไม่เอาไม่ได้
เฮ้ย โอ้โห เอ้ยโคตรเท่อะ อย่าเพิ่งร้องไห้
เฮ้ย ฟิลเตอร์บ้างเบยที่ งง
อย่าร้องไห้นะเธออย่าร้องไห้ ไม่ต้องเสียใจ
พี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้อย่าน้อยดิ
โอ้ยสองสองทุ่มยี่สิบห้าแล้วเราควรต้องไปเตรียมตัวดู
เราต้องเตรียมตัวไปรู้
คน มาทุกคนครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรา
ฟันสวยป่ะ
เตรียมตัวดูวันนี้กันนะโอ้ฟัน ฟันสวยนะดัง
แล้วทุ่งพัน
ไหนไหนไหนโชว์ไหนโชว์ฟันที่เพิ่งทำมาหน่อย
นี่ เหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไอ้ปอน ไอ้ปอนก็คือแซวกูทนข้างวันไอ้ฟันแตก
โอ้ my god
พี่บูมทำอะไรนะเอาอะทำอะไรอีก
เอ้ยพี่พี่
ทำอาหารอาหารทำอาหาร
ไม่อันอันนี้คือ
บอกไปเก็บเติมด้วยนะ
อันนี้คือ dinner with Boom
โอ้โคตรดื้อ
เด็กดื้อต้องเด็กดื้อต้องโดนอะไรครับ
โดนด่าดิ
เฮ้ยอีกแค่สี่นาทีอะ
ไม่ถ้า มาล้างได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ถ้าพี่เทจริงๆอู่มาล้างให้ได้ไหม
ไม่
ไม่คนดูเขาอยากดูไง
ไม่มีใครอยากดูเลย
เขา ว่าอยากดู
ผมผม
อยากดู
ดังดังดัง
ผมอยากดูอ่ะ
พี่พี่ขอร้อง
ดังไปช่วยพี่บูมหน่อยดัง
เพื่อนมา
ช่วยช่วยทำอะไร
ดีใจ ล้างจาน
ทำไข่เจียวให้ดูหน่อย
เอาได้สบายมันมี
ได้เลย
อย่า
สามนาทีใช่ป่ะตอนเนี้ยเราทำไข่เจียวทัน
ดัง ในดัง ในดังดังวิ่งวิ่งไม่ทำไข่เจียวทำวิ่งได้ไข่เจียวเร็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 ว
เร็ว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 ไข่เจียวไข่เจียวโอ้โหโอ้โห
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
พวกนี้ ไม่เรียกร้อง
ไม่แล้วมันยังไง
ไม่ต้องทำไม่เตาเตาเตาทางอยู่
เอาเอาดีๆดีๆไม่อยากให้ทำหรือเปล่า
จริงจริงตามทางจริง
พี่ก็พี่ก็ตอบ ตอบออกไปแหละ
รูม ครับสวัสดี
ครับสวัสดีเราจะ
เป็นไลฟ์สดที่วุ่นวายมาก
ผมก็เราจะทำเมนูไข่เจียวภายในสามนาทีนะครับผมเพราะว่าซีรีส์วาระซ่อนเร้น
อย่าตอบเกมเลย
เพราะว่าซีรีส์วาระซ่อนเร้นจะ
อย่า
on แล้วงั้นเราต้องรีบทำไข่เจียวให้ทุกคนดูภายในสามวิ หนึ่งสอง knock knock who is there
ฟังไข่
อ๋อทอดไข่ทอดเป็นฟองเลยเหรอ
ในคนคน
เฮ้ยมันจะ
นึงถ่ายถ่าย
อันนี้แล้วปะเราไปเตรียมตัวดูซีรงซีรีส์กันดีกว่า
โอ้ไม่ทำไข่แล้วเหรอ
นี่ไงพี่ ทำให้อยู่
พี่พี่บูมพี่บูมโชว์หน่อย skill ไข่เจียว
หรือผม
ไอพี่บูม
ว่าผมไม่ควรใส่
เย้
แต่
ดื้อ
มันไม่ควรใส่น้ำเกลือหรอ
อุ้ยเกือบแตก ใจเย็นๆใจเย็น ล้อเล่นพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
เฮ้ยสมมติว่าถ้าเราไม่ใส่น้ำเกลือแล้วมันจะได้ปะ
อะอะไรนะ
สมมติเราไม่ ใส่น้ำเกลือแล้วมันแบบแล้วก็นอนแบบนี้เลยปะ
นี่เขาไม่ได้ใส่เหรอ
ไม่ใส่นี่บอกว่าขออาบน้ำก่อนครับแล้วค่อยมาใส่กัน
อ๋อ
เออผมเขา
เดี๋ยวเขาคงมาเช็คแหละ
ที่บอกว่า ผมสบายดี เนี่ย
ไปเราไปเตรียมตัวดูซีรีส์เลยก่อน
ไป
บ๊ายบายทุกคน See you นะครับ
ก่อนไปก่อนไปก่อนไป
ก่อนไปนะครับฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ Hidden Agenda วาระซ่อนเร้น อี พี หนึ่งนะครับ ออนวันนี้วันแรกนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็รับชมได้ทั่วโลกได้ที่ YouTube จี เอ็ม ที วี นะครับ
ได้แล้วครับ
ครับผม อี พี หนึ่งนะครับ วันนี้ อี พี หนึ่งอย่าลืมใช้ แฮชแท็กกันนะครับผม แฮชแท็ก
วันนี้วันนี้ฝากฝากดันแฮชแท็กให้ติดเทรนด์ด้วยนะครับ
ครับผม แฮชแท็ก Hidden Agenda อี พี หนึ่งนะครับผมมาเจอกันใน Twitter นะครับ
ได้แล้วครับ
ฝากดัน
ผม
ฝากดันแฮชแท็กให้ติดเทรนด์ด้วยนะครับทุกคน
ครับผมฝากด้วยนะครับ
bye bye น้องจุง bye bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายน้อง
หายไปไว
ย
จ้า
เอาแล้ว
ปวดผู้ ปวดผู้
มายัง ไปแล้ว
ตัวเป็นไง
ไหนไหนพี่บูมโชว์โชว์ทอด
โอ้ดูนี่ดิ โอ้มาดูนี่ ดูตรงนี้ก่อน
ยังไม่เส
นี่ไงพี่เก็บ
ร็จเลยไม่มายังไม่มาเลยเนี่ย
ที่พี่หยิบมาพี่ก็เก็บ นี่ไง ชอบไหม
เฮ้ยจะมายังอ่ะ จะมายังอ่ะ
ยังไม่มาเลย
ผมโกรธพี่วะ
แล้วกูต้องมาเก็บด้วยนะพี่
ดู เฮ้ย เสียงดัง
เปียก
จะน่ารักไปไหมครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปดูแล้วนะ ไปบายบายทุกคนเจอกัน
ออกพี่ออกไปแล้วอ่ะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
บ๊ายบายครับ
ไปแล้วจริงจังเจอกัน ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ